ฝรั่งเศสเหรอ ใครกระโดดสูงสุด
ใช่ป่ะ มาสูงป่ะ ฮะ มา อันนี้จะเป็นพระสยามเทวทิราชนะครับ แล้วก็ สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ เป็น ที่สักการะของ คนแถวนี้แล้วก็คนไทยนะครับโดยทั่วไปนะครับ มาที่นี่ก็มาสักการะได้ครับด้านบนนู้นครับ ตรงนี้จะเป็น พื้นที่ ในอดีตนะครับ นี่จำลองรางรถไฟประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่2นะครับ History of the Railway นะครับ เมื่อสมัยนั้นก็ ปี 1943 หรือว่า 2486 นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ อันนี้เป็น เอามาทำเป็น อนุสรณ์ให้คนได้จดจำนะฮะนี่ครับไทยญี่ปุ่นนะฮะ The Border Plaque Peace Temple นะครับ ไทยญี่ปุ่น นี่ครับจะลองเป็นทางรถไฟนี่ฮะ ฝั่งนู้นจะเป็นชายแดนพม่านะครับ ด้านนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเจดีย์3องค์นะครับ ของไทยเรานะครับ หมดแล้ว ไปแล้วครับ
รถเร็ว